Skin Collection อันใหม่ที่มีมีดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน Valorant Skin Bundle อันใหม่ Sarmad ได้ออกมาแล้วนะครับ skin จะหน้าตาเป็นยังไง มีปืนอะไรบ้าง และมีดแบบใหม่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prinmill Gaming อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง Skin Collection ใหม่นั่นเอง ถ้าใครชอบvideo เกี่ยวกับข่าวสาร valorant หรือ valorant Content เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาของ Skin Collection อันใหม่นะครับ Skin Collection นี้จะมี Vandal Phantom Spectre Frenzy แล้วก็ Knife นะครับ ซึ่ง Knife ถ้าคุณอัปเกรดเนี่ยมันจะมี 2 อันนะครับ Bundle นี้จะอยู่ที่ราคา 5,100 VP นะครับ แต่เป็น Collection ที่ไม่สามารถอัปเกรดได้ขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับ แบบไม่มีเอฟเฟกต์ใหม่ ไม่มีเสียงปืนอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น skin แบบว่าเปล่าๆ อัปเกรดได้แค่แบบ Knife อย่างเดียวนะครับ โอเคครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดู Skin Collection อันนี้ในเกมกันเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็น Vandal นะครับ เสียงปืนก็คือเหมือนเดิมเป็น default เสียงปืนนะครับ skin จะออกสไตล์ Egyptian นิดนึงนะฮะ เป็นแบบว่าเป็นเหมือน architecture ของอียิปต์นะฮะเฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามีหมาด้วยเป็นสฟิงค์ <laughs> ตรงปืนนะฮะ โอเคครับ skin ต่อไปก็จะเป็น Frenzy นะครับ อันนี้เห็นชัดมากเลยไอตัวแมวตัวนี้ Frenzy ก็สวยดีนะครับ เป็นสไตล์ที่แบบว่าsimple simple นิดนึง อีก skin หนึ่งก็จะเป็น Phantom นะฮะ ซึ่ง Phantom อันนี้มันดูเหมือนคล้ายๆ Battle Pass อันนึงที่มันสีเขียวล้วนนะฮะ แต่ว่าอันนี้อาจจะมีสีสันมากกว่านิดนึง เอาจริงครับ skin collection นี้ถ้าเป็น Battle Pass เนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็น Battle Pass skin <laughs> ถึงแม้ว่าราคา skin เนี่ยมันถูกลงมานิดนึง แต่ว่าผมคิดว่ามันก็ยังถือว่าแพงอยู่นะฮะสำหรับ skin แบบนี้ และ skin ต่อไปก็จะเป็น Knife นะครับ นี่ครับจะเป็น Knife อันนี้คือ level 1นะครับ ยังไม่ได้อัปเกรด แต่เสียงของ Knife อันนี้ก็เท่อยู่นะครับ เป็นแบบว่าเหมือนคมๆ ก็จะคล้ายๆมีดกลมๆนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอัปเกรดเนี่ย Knife Pull แล้ว Animation มันจะมี 2 อันนะครับ แบบนี้เลยโอ้อันนี้จะแบบ <laughs> เท่กว่าเยอะเลยนะฮะ แบบฟันใช้มีดทั้งสองข้างฟัน โอ้โหถือว่าโอเคเลย เหมือนมีดข้างขวาอาจจะดูใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะบังหน้าจอเยอะไปหรือเปล่า และสำหรับ skin อันสุดท้ายก็จะเป็น Spectre นะครับ Spectre นี้ผมคิดว่าสวยที่สุดนะฮะ สวยกว่า Phantom นะฮะ แล้วก็ Frenzy อันนี้ลายมันแบบว่าจะชัดกว่านะฮะ โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Skin Collection อันใหม่อันนี้ sarmad Skin ชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับผมเองนะครับ ผมคิดว่ามันเฉยๆมากเลยนะครับ <laughs> เป็น skin ที่ไม่ค่อยสามารถอัปเกรดได้ ซึ่งเป็น skin ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าพูดถึงข้อดีของ skin collection อันนี้ก็คือเป็นมีดนะฮะ มีดเป็นอันใหม่ก็คือดีนะฮะ ก็สวยดีนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์ด้านล่างvideo นี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ